คำถามข้อต่อไปนะคะ คุณผู้ชมถามมาว่าคำว่าปากหวานค่ะ ปากหวานภาษาอังกฤษว่ายังไง sweet mouth <laughs> แน่นอน
ก็คือ <laughs> จริงๆ มันคล้ายกันนะครับ มีคำว่า you are a sweet talker นะครับ โดยที่คำว่า talk ที่แปลว่าพูดคุยนะครับ
อืม
เติม er ให้มันกลายเป็นคนนะครับ ที่
ค่ะ
พูดแบบหวานๆ นั่นแหละ you are a sweet talker ซึ่ง I'm a sweet talker. I like people to feel good about themselves. ชอบให้คนอื่นรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเองนะครับ หรืออาจจะใช้คำว่า
ค่ะ
flatter นะครับ flatter ถ้าเป็นชาวอเมริกันส่วนใหญ่ก็จะข้ามเสียง
อืม
t นะครับ ถ้าเป็นพยางค์ที่เราไม่เน้นนะครับ จะเป็น flatter ดอเด็กนะครับ เป็น flatter flatter หรือถ้ามีคนที่แบบยกหางตัวเองนะครับ ไม่ได้บอกว่า you're pulling your own tail อาจจะบอกว่า don't flatter yourself หรืออาจจะมีสำนวนหนึ่งก็คือdon't toot your own horn นะครับ แต่ถ้าเป็นคำว่ายกยอปอปั้น ประจบสอพลออะไรเงี้ยจะเป็น flatter นั่นเองนะครับ
ค่ะดิฉันมีความรู้สึกว่าอาจารย์อดัมจะเลือกใช้คำภาษาไทยที่ดูแบบว่าใช้แล้วแบบว่ามีพาวเต็มที่ แต่ว่า <laughs> อาจารย์อดัมคะยังมีอีกนิดนึงค่ะ
Yes. <laughs>
แล้วคำว่า sweet tooth ที่เคยได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยความหมายมันใกล้เคียงกันไหมคะหรือมันแตกต่างกันไปเลย
แตกต่างกันนะครับ sweet tooth ก็คือแปลตรงตัวว่าเป็นเพราะว่า tooth คือฟันซี่หนึ่งนะครับ ถ้า teeth หลายซี่นะครับ แต่ sweet tooth อันนี้ไม่เกี่ยวกับฟันจริง ๆ แล้วมันคือคนที่ชอบกินอะไรหวานๆตลอดนะครับ คนที่อาจจะอ้วน
อืม
เพราะว่าชอบกินหวาน
ค่ะชอบกินเค้กคุกกี้ขนมอะไรก็ตามเป็นคนที่
ซึ่ง อาจจะสังเกตนะครับ Adam ไม่ได้ sweet tooth แล้ว I'm not a sweet tooth anymore. I have been losing weight. My face is probably looking very skinny
แหมช่วงหลังๆพอน้ำหนักลงแล้วก็โม้ใหญ่เลยนะคะที่ฉันจะรอให้มันโยโย่แล้วก็น้ำหนักขึ้นอาค่ะอาจารย์อดัมเราพูดถึงปากหวานกันแล้ว
นะฮะ
แล้วถ้าสมมุติว่าคำที่ตรงกันข้ามกับปากหวานโดยสิ้นเชิงปากเสียล่ะคะ
อ๋อ ก็ foul mouth. You have a foul mouth นะครับ foul ลงท้ายด้วย l นะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่คำว่า mouth ลืมที่จะเน้นนะครับว่าต้องลงท้ายด้วย th แบบไม่ก้องนะครับ อย่ามาเมาส์นะครับ เมาส์เมาส์ก็คือ
เมา
เมาส์มอยนะครับ ไม่มีเมาส์มอยในภาษาอังกฤษต้องเป็น mouth mouth อย่างนี้นะครับ mouth. You have a foul mouth. You have a foul mouth หรือว่าถ้าเป็นคนที่พูดจาที่แบบทะลึ่งนะฮะอาจจะ you have a dirty mouth ก็ได้ก็คือปากสกปรกนะครับ
ค่ะ อื ม
You have a dirty mouth
ค่ะรู้สึกว่าสองคำถามแรกนี้จะเกี่ยวข้องกับการว่าคนอื่นนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมคะก็จะได้ทราบกันนะคะว่าปากหวานหรือว่าปากเสียเนี่ยภาษาอังกฤษจะพูดยังไงให้รู้สึกว่าสามารถสื่อความหมายได้ตรงที่สุดค่ะ
นะฮะ หรือเดินทางก็คือ travel นะครับ travel นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปราสาทก็คือ castle นะครับง่ายๆนะครับ
คุณผู้ชมคะนั่นก็คือวิธีการออกเสียงที่ถูกต้อง
ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวสะกด L L ดูลิ้นของ Adam L นะครับ จะออกเสียง O ให้แน่ใจว่าลิ้นของตัวเองแตะฟันนะครับ เป็น O นะครับ เอาคำแรกนะครับ คือโต๊ะนะครับ table table.